นะครับกับช่อง ฝนผ้ารวยนะครับ มาถึงตรงนี้ก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ก็จะเป็น
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดาพารวยนะคะ
ปู่ฤาษีนะครับปู่ฤาษีตาทิพย์นะครับ
ก็สวัสดีตอนเช้าๆกับ เอฟ ซีทุกท่านนะคะ
ตรงนี้สามสามตานะครับ
วันนี้เอสดาก็ได้มาที่พักสงฆ์ ในจังหวัดอุดรนะคะ
บอกว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมบ่ยังบ่บอกว่าอยู่ไสอย่าไปว่าจังซั่น ยังบ่บอกตอนนี้ยังบ่ทันได้บอกว่าบ่ทันได้อันนี้บอกว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมคือ เลขอยู่ใต้ฐานพระมีบ่ โอ้นะครับเดี๋ยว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 จะจะพาดูด้วยครับเด้อ เป็น รูปนะครับรูป เหมือนปูนะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้นะครับ ก็คือ ครูบาอาจารย์นะครับท่านได้มา มาจัดเฮ็ดจัดสร้างนะครับสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ ท่านก็ได้ อยู่อยู่ศาลแอดอยู่ศาลตรงไหนเนาะครับ อยู่ศาล อ๋อ อ๋ออยากให้
ศาลเพียงตา
ตรงนี้เป็นศาลศาลไม้ตรงนี้นะครับเนาะ อ๋ออยากให้มา
อันนี้ก็คือปู่ฤาษีสามตานะคะ
เดี๋ยวจะพามา ศาลนะครับเพราะว่า ตอนนี้ครูบาอาจารย์ ยังปิดสถานที่ตรงนี้เป็นความลับอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ เปิดเผยนะครับแอดมิน <laughs> มีโอกาสนะครับมา ถ่ายภาพนะครับมาถ่ายภาพมา เก็บภาพให้ เอฟ ซี ได้ดูก่อนนะครับเนาะ แต่ว่าก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเพราะว่าที่ยัง ที่แอดมินก็ยังบ่ทันได้บอกสถานที่ได้นะครับว่าอยู่หม้องใดนะครับแต่ว่าก็ มาถ่ายภาพให้เบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยว รอทางครูบาอาจารย์เพิ่นอนุญาตกันนะครับ พ่อครับ
แต่ตอนนี้เราก็ ชมบรรยากาศ
เสียงชัดแล้วเนาะ
ที่พักสงฆ์เรื่อยๆกันก่อนนะคะ เพราะว่ารออาจารย์ท่านมานะคะ
เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ
สถานที่ปฏิบัติธรรมหรือที่พักสงฆ์นะคะ
ยกขึ้นเบื้อง ด้านใต้ฐานนะครับ ด้านใต้ฐานนี่ด้านใต้ฐาน
ตรงนี้ก็เป็นศาลเก่าศาลแก่นะคะ
แอดมินก็บ่บ่กล้าจะไปยกนะครับเพราะว่า
เป็นสถานที่แห่งใหม่นะคะ
บาง สิ่งของบางอย่างนะครับเท่ากับบ่ควรที่สิไป นะครับเพราะว่าถ้าครูบาอาจารย์เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ อนุญาตนะครับ เบิ่งเอาดูเอาเด้อครับเด้อ
ก็จะเป็นศาลเก่าศาลแก่นะคะ ศาลปู่ศาลย่า
แล้วมาเบิ่งตรงไม้เท่านะครับไม้เท่าของหลวงปู่ตรงนี้นะครับ เหลือ เอฟ ซี เห็น ตัวเลขตัวใดบ่น้อครับกันเห็นก็ บอกแอดมินนำแหน่เด้อครับเด้อเพราะว่า ก็อยู่
เก่าบ่ลงไปเป็นที่ ระวัง ไม่อีหยังคือออกมาหวดคนอยู่บ่อน้ำ โอ้บ่อน้ำแล้วเนาะ บ่อน้ำ
บรรยากาศฝนก็ตกค่ะพี่น้อง
โน้ปู
โอ้ยกี่ปูมาประจำนี่เลยสิครับ
อืม ได้คือเก่าแล้วเนาะขออนุญาตปูบ่เป็นหยังหรอกเนาะ สิได้ร่ำถวายได้ปูมื้อนี้
เอาเลขหาขึ้นมาเมืองเกิน
นั่น
ตัวเราเห็นแล้ว
นี่เด้นี่เด้เห็นมัน
วันเห็นเลขอย่างเดียวเลยวัน
เออเลขหาอีเนี้ยคือเห็นวันที่
เราก็เห็น
นี่เด้นี่เด้
เอาเอา
โอ้มีเอาคนเห็นอ้าวปูให้แล้วหา
คือเห็นคือเห็นว่า
หาชัดเจน เอ เลยจะขานถูกทางกระถางถูก
อืม
ถือบายสีให้หน่อยกูเราอยากให้แล้ว
นี่ค่ะนี่
แตงโมหน่อย
นี่ค่ะนี่
แต่เนาะ
นี่ค่ะเจ๊แตงโมซุ่มกล่องของมันใส่กล่องคือบ่
ต้องไปสร้าง
คนมาท่านท่าน
โอ้ย ก็นายศาสตร์
ขึ้นเนาะเนาะ มันเปลี่ยน บ่พญานาคเลย
ได้ตกเกิน
เดี๋ยวจะพา ไปดูไปชมบ่อพญานาคกับแม่ครูหอมหวนท่านกันนะคะ
ตอนนี้เราก็ได้ ตามแม่ครูมาที่บ่อพญานาคแล้วค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศฝนก็ตกนะคะ เอฟ ซี ค่ะ
ไปมาครูเราไปอยู่เลยเป็นวัดห้าง
แล้วเขา
โอ้ยดีขึ้น บอก
ปู่บอกให้ล่ำสองหม่องมาสั่น ล่ำทั้งพี่ล่ำทั้งพุ่น ให้ล่ำสองหม่อง
แต่ที่พากันมาพุ่นเนี่ย
มองนี้เป็นมอง
อืม
มองได้เอาในมันให้เนาะ
นะคู่พอหรือเปล่าค่ะมองได้ค่ะ
แต่กี้เป็นบ่อของพญานาค
อืม
ปู่เพิ่นเคยพามาเบิ่งหลายโอ้แต่หลายปีแล้วแม่ครูมาตั้งแต่หลายปีแล้วเคย เคยมารำถวายปู่เจ้าที่เพิ่นอยู่แต่ว่าโดนหลายอ่ะมันเป็นสิบปีแล้วได้บุแต่เกิดมาแต่กี้ นี่แหละมันเพิ่นก็เลยสูง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้
อืม
ฝนดินปล่อยๆค่ะ
ฝนก็เลียนพ่อฝนเลยบ่
คือได้มองเราคือสิล่ำมองนี่บ่แม่ครู
อืมนั่นล่ะ
ดี
เอาล่ำมองนี้ล่ะเพราะว่าฝนตก
แล้ว
บวงสรวงนะคะ
เอา เอา
แต่ก็ไปทางไหน
เดี๋ยวเราบอกว่า
เออความมันมีความเสี่ยง
เพราะมันมีความเสี่ยงค่ะ เหมือนค่ะพี่น้องเอฟ
ใช่งานค่ะ
ซี
เราจะพา
หาโชคหาลาภไก่ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่าน
ฝนตก
เดิน
โอ้สงสัยคนเต็มใจ
ข้ามคลองไปดู
ไม่ได้ตามตัวตรงได้พี่น้อง
บ่อพญานาคกันนะคะ
เอฟ ซีค่ะ
เอฟ ซี นะครับ ไปดูไปชมนะครับบ่อพญานาคนะครับ
ตามไปค่ะ
ถ้าเขาเป็นบ่อพญานาค
อืมบ่อพญานาคค่ะแม่ครู
เพราะว่ามันหลายปีแล้วแต่แม่ครูมา
แม่ครูเคยมาอยู่
ค่ะมันเป็นวัดพ่อครูเททอง วัดปู่เท
สถานที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
สถานที่หนึ่งค่ะ
เอฟซีเขามากับคนหัวลุกตลอดเลยพี่น้อง เอฟ ซี แล้วขาดได้คนที่ได้ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่อง สู่คนมากแล้ว ค่ะมาหาแนวทาง
แดดนี่ย่างบ่ไหวเป็นไง
พี่น้อง เอฟ ซี แอดมินกับบ่ได้ย่างโดนแล้ว
ขาล่ะ
ต้องใช้ต้องได้ไป เนี่ยว่า
ค่ะ โอ้เพิ่นโตเพิ่นเห็นเนาะ
โอ้ค่ะ
โอ้ตกแรงขึ้นเลยลมไม่ได้เอามา
พญานาคที่สะกอน
หน้าว่าแห้งนิดเดียว
นี่บ่
โอ้
เพราะว่าตกใจว่า
โอ้
อืม
โอ้นี่นะครับบอพญานาคนะครับ
ตรงนี้เป็นบ่อพญานาคนะคะ
ค่อยๆเดินนะท่านฝน
สิบห้า
อืม
อย่าเหยาะลงไปนะ
ค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ
โอ้
ดูซิมีน้ำไหม
โอ้ยังไม่เลยลืม
เพิ่นว่าน้ำบ่บกจักเทื่อ
อืม
มี
ยาม
โอ้
น้ำอยู่
แล้งก็บ่บก
น้ำใสตลอดครับ
ค่ะ
ค่อยๆค่ะไม่ต้องรีบค่ะ
ค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินนะไม่ต้อง
ค่อย
ผู้ดูก็ค่อยๆดู
เออค่อยๆดูไปด้วยกัน
น้ำหน่อยๆแต่ว่าบ่บก้
โอ
ๆอืม
นี่เป็นบ่อพญานาค
เพิ่นเลยเฮ็ดเป็น
เป็น
บ่อเก่า
สัญลักษณ์ไว้
บ่อพญา
แก่
บ่อพญานาคเก่าแก่แล้วนะคะ
หันหน้าลงคุณพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี
มีเกศเป็นบ่เนี่ย
ศาลปู่อย่างเนี้ย
อืม
กลุ่ม
หอย
อันเพิ่นว่าอันนี้ยังก็
เยี่ยมจ้ะ
หอยแครง
นะ
กุมภา
หอยแครง
ศาลปู่
ศาลปู่กุมภา
ศาลปู่กุมภายาแตงอ่อน
กุมภากับย่าแตงอ่อน
มันคือหอยแครง
ศาลปู่กุมภายาแตงอ่อนนะครับเพิ่นจะ
เออว่าเพิ่น
ปูเขียนไปไว้เย็นบ่ปูเขียนบ่ว่า
ป้าคิดเกี่ยวของแท้
ว่าเกิดเพิ่นเล่น
เป่าอยู่นี่นะครับเนาะ
วันเศรษฐีหน้าเกี่ยว
อันเรื่องข้างเขาเนี่ย
แม่ครูนี่
คุณว่างเศรษฐีนาเกี่ยวนี่นะครับ
ปูนี่ว่าวังเศรษฐี สีนาเที่ยว
อ่าสวัสดีครับอ่า
เป็นชื่อของ
ทางช่องยิ้มแล้วรวย
มันมีเท่านี้
น้ำบ่ลึกแต่ว่าใส
เอ่อได้มา
น้ำบ่แห้งจักเทื่อ
เบิ่งช่วง
อืมแต่ว่าน้อย
เพิ่นว่า
แต่ว่าบ่แห้ง
น้อยแต่ว่าบ่แห้งจักเทื่อ
อืมงาม
เพิ่นเลยเฮ็ดไว้อืม
ค่ะ ไว้จังซี่ล่ะเราบ่แห้งจักเทื่อ
อืม ขนาดอยู่สูงๆนี่ยังบ่เห็นเลย
อืม
นี่ล่ะบ่อน้ำ
น้ำก็บ่ได้ลึกเนาะแต่ว่าหั้นใสค่ะ
บ่ได้แต่บ่บ่อนั่นบ่แห้ง แต่สมัยแม่ครูมาเบิ่งน้ำหลายท่วม
ครับผม
ค่ะแต่มันก็หลายปีแล้วเนาะก็ยังมาก็ยังยังเป็นสภาพเก่าเพียงแต่ว่าน้ำมัน
อันนี้เป็นนาคเกี้ยวเนาะ
นาค
ลดลง
นาคนาคจังซี่เพิ่นเอิ้นจังไดแม่
อันนี้หน้ากันหน้าก็เขียนเดียว
เพิ่นคือมีเสียงอีกอันหนึงเพิ่น
โอ้
อืม
คือบ่มี
อืม หน้าเขียนเดียวพึ่งตอนเพิ่นพึ่งข้อเด้
อืม
อืม
ดูแม่ครูมาดู
เออเพิ่นรักทรงรักษาเนาะอันนี้คือเพิ่นรักทรงรักษา นี่แหละแม่ครูก็สิพามาซองขอบุญบารมี
อันนี้คืออักษรอะไรเนาะจ้ะ
โอ้อักษรนี่มันอีหยังเนาะบ่
โอ้เจ็ดนี่เป็นไอ้
อืม
หอยแครงนะครับ เปียกหอยแครง
อืมเปียกหอยแครงเห็นบ่อักษรตัวนี้มันว่าตัวใดแหม เขียนไว้นี่แหม
เฮ็ดเพิ่นตัวนี้เฮ็ดเพิ่น
อืม มันเขียนอักขระไว้เนาะ
ค่ะลงยันต์
บอกว่ามันเพิ่นเขียนสลักไว้โตเนี่ย
อืมลงยันไว้เพราะว่ามองหางคน
ยั่น
ไงล่ะ
นะคะ
ในในวงยันน่ะเป็นรูปอิหยังคือเลข
แต่ว่าคือเลขสิบเอ็ดแม่นบ่
จ้า
เก่าบ่
เป็นเลขสิบเอ็ด นี่ล่ะ
อืม
มึงดู นี่ละ นี่ละเบิ่ง
<laughs> เบิ่ง
<laughs> ซองให้
เบิ่งเอาพิจารณาเอาเด้อจ้ะ
ซองให้ เอฟ ซีเบิ่งเด้อ
โอ้เก็ดตัวงามพอเก็ดเนาะ ไม่ตัวเดียว
พอพอบ่ได้ใจว่าหนูยังไม่กล่อง
เกี่ยงวันตาแม่นครับ
บ่สองตัวนี้ตีมันเจ็ดหนึ่งตัวนี่แหม
ไปวัดใดเพิ่นเห็นก้อนหมู่นะครับเด้อ
เนี่ยหนึ่งอยู่เรือใต้ใช่ไหม
ไหนจะพ่อ
ข้างเทิงก็คือกลมๆเนี่ยพ่อ
อืม
ก็คือศูนย์เจ็ดแต่บ่ยังไง นั่นเด้
บ่เรียกเกียรติเด็กครับได้เนี่ยเกียรติ
คือเด็กซี่คือเด็กคือเด็กซี่นะ
เจ็ดอยู่ข้างล่างอยู่ตรงข้างเทิงก็เป็นกลมๆมันดอก
อืมเนี่ยเนี่ยแม่เนี่ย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  โอ้แม่แม่เดียวเออเออขยาย
เนาะพ่อเนาะข้างเทิงเป็นกลมๆมันบ่
เออนั่นน่ะ เอ้า
นะครับเด้อ
แม่นอีหลีเกียรติบ่บ่เกียรติบ่เกียรติศูนย์กับเกียรติหนึ่ง นี่
แห้งฝันอยู่
เออน้ำโดโอ้
ที่เลขอันแห้งฝันว่าได้ใส่กันขันเจ็ดร้อยบาท
นั่น
อืม
ใส่ขันนั่น
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเรื่องว่า
คือต้องไปวัดไปหยังนี่ล่ะเพิ่นก็เลยให้เอาใส่ขันเนาะท่าน
สี่กันต้อง
ได้ใส่เจ็ดร้อยบาทเนาะท่าน
อืมแม่นละเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
ค่ะ เพราะเลยว่าบัดนี้ผู้ให้เลขสิบ่เป็นตัวเก่าบ่เนาะ
ยูลินเพิ่น ยูลิน ผู้พญานาค
ลิ้นกระดก
นี่เด้
เออรับรู้ละ วันมาถ่ายใหม่
สามเนี่ย
ลิ้นพญานาคกระดกเมื่อกี้ยังไม่กระดก
เอ้าเหรอ
เห็นไหมนะสั่นดืดดืดหยุดละ
เอ้าเหรอ
นั่นนะสั่นนี่แล้วเห็นไหมนะ
สาธุสาธุ
ส
โอ้สา
ค่ะ
าธุ
ธุ
ค่ะลิ้นลิ้นปูกระดูกค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
ลิ้นปูกระดกนะคะ
เขาบอกเล่นเพิ่นกระดูกขึ้นเมื่อกี้นี่
ค่ะ
สั่นเลยเดี๋ยวนี้
ค่ะ
บอกว่าถือว่า
ค่ะสาธุสาธุ
ถือแล้วจะโอ้
สา
ค่ะปู่รับรู้
ส
ธุ
ค่ะ
าธุจ้ะ
ปู่เอ้ยลูกหลานมา
อ๋อ
ลูกหลานมา
มันเยี่ยมมาชม
แม่นแล้ว
ค่ะ
บารมีปู่เด้
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแม่นแม่นอีก
โอ้
อ
แล้ว
เจ็ดอันมันเจ็ดศูนย์หนึ่งเนาะ
อยู่ใจครับเจ้
นี่นี่นี่ลิ้นเมื่อกี้นี่เอาหยุดแล้ว
นี่นี่มาหาเฮง
มองหันนี่เพิ่นกระดูกด้วยค่ะ
โอ้ แสดงว่าเรารับทราบ
อืมนั่นแหละ
นั่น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 
นั่น
นั่นนั่น
ทะลุอีกแล้ว
นั่นนั่น
นั่น
นั่นนั่นน่ะ
เออพี่น้อง
แรงขึ้นเลย
เออมาดูดูนั่นน่ะ
เฮ้ย
เออ
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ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 เด
ค่ะ
ลูกหลานมาขอ้โชคขอลาภเด้อปู่เด้อ
อ ขอเถอะโอ้ขอเคารพ
จ้ะบ่ได้มาลบหลู่ค่ะ
สา
มาขอโชคขอลาภขอบารมีมันเยี่ยมมาชมบารมีเนาะ
ลูกหลานขอมาขอโชคขอลาภค่ะ
เห็นกับตา
เห็นบ่
ค่ะ
มายื่น
อีดีครับ
สาธุเด้อ
มาส้มบารมีค่ะ
โอ้สาธุเด้อเห็นแม่น โปรดภัยลูกหลานเด้อลูกหลานมามาผมมามามาขอเพิ่มภาพบารมี
อืมพี่น้อง
เดี๋ยวมาห่วมสั่ง
เอออืม
สิว่าอืมเนาะ
โอ
มา
้ย
เนาะ
จริง
เป็นไปได้
เล่นไหม
เห็นตัว
เนี่ย
อืมบ่มีคนจำ
ใดล่ะเห็นตัวใดล่ะ
เป็นไปได้ไหนพี่น้อง
บ่บ่รู้ เออ
ลิ้น
เล่นไปดูโอ้นั่นนั่นอีกแล้ว
พญานาคกระดกเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวนั่นนั่นนั่นอ้าว
นั่นอีกแล้วอีกแล้ว
เรียนพญานาคกระดกเองนะครับเอานั่นนั่นนะครับ
นั่นน่ะ บ่ดูบ่ดู บ่ดูบ่ดูบ่ดู
เหมือนกับปาฏิหาริย์เลยนะครับ
บ่ดูนั่นนั่นนั่น
ขนลุก
นั่น
เอาเรียนพญานาคกระดกนะครับ
เออ อืม
ครับผม
เอา
ลิ้นเพิ่นอยู่ซื่อๆ
จริงๆ
เอาปูปู
เออเออ
เพิ่นก็ก็ดิ้นนะครับเนาะ
ดีใจบ่ปูลูกหลานมาเล่นน้ำปู
เออนั่นนั่นบ่ดูบ่ดูน่ะ
อืมพี่น้องเอ้ย
ใส่ใส่เฮ็ดเฮ็ดใส่นั่นบ่ดู
อ่า
ผู้มีบุญมากเลย
ปูดีใจบ่ปูลูกหลานมาเรียนน้ำ
นั่น
โอ้
โอ้ดู
ได้เลย
โอ้นะครับ
กระดูกกระดูกอีเด้
อืม
ลิ้นกระตุกว้าย
ลิ้น
โอ้ยนะครับ
อืม
ลูกหลานมาเรียน
อืม
โอ้ดูนะ
น้ำนะครับปูดีใจนะครับ
เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ยดีตัวน่ะ
นั่นนั่น นั่น
กระดก
เออ
สาธุสาธุ
เล่นนะครับ
นั่นนั่นนั่นดูแห้งดูแห้ง
สาธุโอ้
โอ
แห้งแห้งแห้งก้ระดูก้แห้ง
โอ
ลิ้น
นะครับ
เลย
กระตุกครับผม
นะครับ
คนนะ
ดูดูดู
ลิ้นปูกระตุก
โอ้เพิ่นดีใจ
โอ้กระดูก
เพิ่นดีใจ
ดีใจค่ะ
โอ้ดีใจแล้วลูกหลานมาหา
ลูกหลานมาเรียนน้ำนะครับนะ
ว้าย
เหลือเชื่อค่ะ
โอ้เหลือเสียอีกเลย
เอาว่าหันถ้าเบิ่งตอนแรกบ่เห็นเนาะ
อืม
ยัง
เออเนาะ
นี่เด้อปูให้ได้โชคได้ลาภ
อืม
โชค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 
เด้อปูเด้ อ
โชคได้ลาบเลยนะ
ที่ได้มาบูรณะบ่อน้ำไหม
คันแม่นเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นี่หลีโอ้ยกระดูกแห้งด้วย โอ้ย
ที่ได้มาบูรณะนะครับบูรณะ
นั่นนั่นนั่น
อืม
นั่นเนาะโอ้
บ่อน้ำนะครับ
โอ้กระดูกแห้งอีหลี
แม่นแห้งกว่า
โอ้ส
โอ้
เก่าอีก
โอ้สา
าธุสาธุ
สาธุ
ธุ
กระดูกแห้งนะปู
สาธุ
สาธุนะครับ
เด้อเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เสียศูนย์นี่นะปู
เอ อ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งมาติครับ
อืมกระดูกอีหลี
โอ้
ฝัน
ขอ
ปูเด้
เมื่อคืนนี่นะ
อธิษฐาน
อให้ได้โชคได้ลาภเด้
โอ้ดูดูดูน่ะ
พี่เกียฝันคือ
อได้มาบูรณะ
แห้งกระดูกแห้งเลย
จังมามามาวัดเก่านี่พ่อ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เออ
ไม่เด้อปูเด้
แล้วบัดนี้แล้วเอา
โอ้
อ
เงินใส่ขันเจ็ดร้อยบาท
เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ดูดูน่ะโอ้โห
เห็นบ่ครับลิ้นกระตุกครับ
คนคนที่ลุกคนน่ะ
ดูดู
โอ้นะครับกระดก
ลิ้นปูกระตุกครับ
กระดูกแห้งเลยคันแม่ว่าขอไว้คันแม่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งอีหลีน่ะก็สั่นให้กระดูกแห้งแห้งอีหลี
โอ้นะครับสาธุสาธุ
เหลือเชื่อค่ะ
ดูน่ะ
นะครับ
ลิ้นปูกระตุกครับผม
ความเหลือเชื่อองค์พญานาค
เออฝุ่นอ่ะ
องค์เก่า
อ๋อนะครับ
มีป้ายชื่อท่านไหมคะพี่
ป่าอยู่ในน้ำนะครับ
มหาเฮง
เออ
ป่าอยู่ในน้ำ
ไม่รู้ครับเพิ่งมาครั้งแรกเนาะ
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
เออ
เพิ่งมาครั้งแรก
<laughs> เหมือนกันเลยค่ะ
เออ
เพิ่งมาครั้งแรกก็มาเห็น
เนาะครับเนาะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้เพิ่นสลักไว้นี่
ปาฏิหาริย์
เนาะครับเนาะ
ไอ้งวน
บ่อน้ำศัก
เออ
ไอ้งวนบอกปูไม่ด้วยไอ้งวนละโอ้สาธุ
ลิ้นกระตุกครับผมลิ้นปูกระตุก
พอแล้ว เราเห็นให้จักคักแล้ววันนี้แม่นแล้ว
อ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ตักืน้ำในบ่ออหย่างคนว่านี่เด็ดอ
ม นะครับเนาะ
สาธุสาธุ
หย่างนี่
เห็นไหมครับ
เด้อปู
ได้แล้ว
ลิ้นปูกระตุกนะครับเนาะ
พอแล้ว
อืม
อธิษฐานแล้วว่าคัดคัดแม่นอันเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งให้กระโดดแห้งเอากระโดดแห้งอีหลีนั่นน่ะ
นั่นนะครับ
โอ้กระดูกอีเดีย
นั่นนั่นน่ะแม่นแล้ว
ตักน้ำในบ่อเด็ด
เฮ้ยพี่น้อง
นั่นน่ะ
โอ้ยเนาะอาจารย์
เออ
สาธุเด้อครับเด้อ
สาธุสาธุดูดูดูพูด
สาธุ
โอ้
ยกมือสุดศอก
สาธุสาธุ
พูดเห็นอะไรครับพูด
สาธุสาธุ
สาธุ
ยกมือสุดศอกเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
พูด
พี่น้องผู้รับชมรับฟัง
สาธุสาธุเด้อแม่นแล้วล่ะ
ยุคไก่บันได
อืม
อ่าเข้า
ก็นำมาหา
เออ
อยู่ที่นาสาร
เนาะค่ะ
อืม
ปูกุมผ้าแล้วก็ย่าแตงอ่อนเด้อค่ะพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี
โอ้ทั้งเครื่องสุดที่ครับ
อืม
ค่ะ
อืม
อนุโมทนาสาธุเอาค่ะพี่น้อง
อืมค่ะ
เอฟ ซี
เออย่อ
อ๋อเพราะว่า
ขึ้นอยู่กับบุญ
มือเนาะ
ปูกับยาเพิ่นว่าปูกับยาอยู่ไสเนาะ
วาสนาเนาะค่ะเนาะ
อืมอืม
พี่เนาะ
โอ้ยพวกเรา
อ
เจ้านี่ค่ะ
เอฟ ซี บอก
เออื
ม
ศาลปู่
ขนหัวลุกตลอดเลยค่ะ
อืม
กุมภาย่าแตงอ่อน
คนหัวลุกดี
อืมค่ะ
เออไปเออพระเดชไอ้จักแล้ว
คน
อ่า
อภินิหาร
นี่แล้วสังเกตได้
เออแม่แม่นแล้วเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งหาเอาเลย
คนแขน
นี่นะครับ
สาธุสาธุ
คุณภาพลูก
อ๋ออธิษฐานว่าคันแม่นอีกให้กระดูกแห้ง
สาธุนะครับ
โอ้ย
สระน้ำศักดิ์สิทธิ์
กระดูกแห้งอีหลี
อ๋อนี่นะคะ
นะคะ บ่อน้ำ
เอาเด้อ
ว่าเพิ่นบริการเรื่องกัน
ศักดิ์สิทธิ์
นั่นเจ้านั่นแหละว่าว่าว่างันขอเป็นอธิษฐานแม่นบ่
อธิษฐานเนาะลองอธิษฐานเบิ่งนะครับผู้ใดอยากได้อิหยังมา
นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ
อืม
ลอง
ของ
ลอง
อธิษฐานเบิ่ง
เอดมิ
อธิษฐานดูผ่าน
เด้อ
นก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะเอฟซีทุกท่านค่ะ
กล้องนะคะ เพราะว่าแอดมินกับพึ่งมาด้วยกัน
ก็
โอ้
ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันกับเอดมิน
สาธุสาธุเอาเนาะ
นะคะ
ทุกทุกท่านโอ้ เห็นกับตาค่ะเห็นกับตาไม่เห็นกับตาไม่เชื่อ
เห็นกับตาเลย อภินิหารมีจริง
โอ้
น่ะพี่เกียบเดี๋ยวเบิ่งเห็นบ่
ดูด้านโน้นหน่อยค่ะ
ดูหางบ่
โอ้อยู่หาง
นี่มีเจ็ดกับหนึ่ง
หางนะครับ
เบิ่ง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 คือเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งไทยเห็นบ่
อยู่หาง เอาซูมให้หน่อยสิ ซูมให้หน่อยเจ๊วันเออนั่นโอ้แคปภาพค่ะแคปภาพค่ะแอดมินมือเพราะว่าโอ้แคปภาพเด้อพี่น้องเด้อ สาธุสาธุสาธุโอ้
โอ้คือเลขหนึ่งไทยนี่
อืมค่ะค่ะค่ะ
เลขหนึ่งไทยกับเลข
เป็นบุญแล้วพี่น้อง
เลขเจ็ด
เอฟซี
บ่
เดินทางมา
อันนี้ก็คือครั้งแรกที่เอดมินเคยเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็คือศาลปู่กุมภาย่าแตงอ่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ เอดดาพารวยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปได้ในช่องดาพารวยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ